นะเจ้า มีทั้งหมด 13 คนตวยกั๋นนะเจ้า
ใจ้แล้วครับ
เดี๋ยวเฮาจะมอบเวทีนี้หื้อกับน้องปวีกร สมนึก บ่าวน้อยจากแจ้ห่มนะเจ้า
เมืองน้ำปูครับ เปิ้นจะมาเดี่ยวแหน่ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนฮับตวยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปวีกร สมนึก มาจากโรงเรียนทุ่งคาวิทยา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับ วันนี้ผมจะมาแสดงความสามารถก๋านเดี่ยวแหน่ลำปางในบทเพลงที่มีชื่อว่า ปราสาทไหวประยุกต์ครับ ขอเชิญรับชมและรับฟังครับ
เอาละครับ ถ้าพร้อม ซัดเลยลูก อ๋อ มีดนตรีประกอบตวยนะครับ แป๊ดได้ก็เพราะแล้วหรอ <laughs> วันนี้พลังน้ำปูครับ เต็มตี้ ต๋อนนี้เฮาเหลือป้อจายแหมสองคน แม่ญิงแหมสี่คนนะครับ นั่งตากแดดไปแหมกำเน่อน้องเน่อ อดเอาครับ ป้าหมู่ปี้ป้าปี้ลุงนะครับ นั่งอยู่ในฮ่มก็ปอจะได้เป๋นปิ๊เนี่ย เชอะ จบละครับ เป่านักกว่านี้บ่ได้ครับ หมดลม
ใจ้แล้ว
เจ็บแก้มแหม
เจ็บแก้ม <laughs> แค่นี้ก็ โอ้ เหมาะเนาะ ถ้าได้ฟ้อน